ช่างยังเก็บงานไม่เรียบร้อยเลย ต้องโทรบอกช่างให้มาเก็บงานซะแล้ว
น้องแล้วพี่ชิวกับชีต้าอยู่ไหนเนี่ย
ก็ไม่รู้ดิไปแอบเล่นที่ไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยน้องประตูรั้วบ้านเรามาแล้ว
โอ้จริงด้วยไปดูกันเถอะ
ปะ ประตูเสร็จแล้วเหรอแม่
เสร็จแล้วแต่เนี่ยดูดิยังไม่เรียบร้อยดีเลยอ่ะแม่ว่าแม่จะโทรไปบอกช่างซะหน่อยเนี่ย
สวยอะแม่หนูชอบอะ
ใช่แม่มันดูดีอ่ะเหมือนบ้านคนมีตังค์เลย
แม่ก็มีละตังค์อ่ะ แต่มีไม่ค่อยเยอะ
เออแม่แล้วมีรีโมทไหม
ใช่แม่มีรีโมทไหม
มีดินี่ไง นี่เดี๋ยวแม่จะปิดให้ดู
โคตรเจ๋ง
เนี่ยนะที่ติดประตูบ้านแล้วนะก็เบื่อหมาแถวเนี้ยเข้ามาขี้ในบ้านต่อไปเนี่ย เข้ามาไม่ได้แล้วเพราะเรามีประตูแล้ว
จริงแม่เวลาหนูตากผ้าหมามันชอบดึงผ้าหนูไปกัดอ่ะ
ใช่แม่ขนาดรองเท้าอ่ะคาบไปนู่น
ต่อไปอ่ะก็หมดปัญหาแล้วไม่สามารถเข้าบ้านมาคาบของเราได้แล้วมาแกะไอ้นี่กันเร็วมาช่วยแม่เร็ว
เอ้ยหนูขอแกะนี้
อ่ะ ชิต้ารอบนี้ รอบ
ชิต้าเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์เปล่า
เคยดิพี่ชิว
รู้เปล่าว่าตอนเนี้ย Netflix อ่ะเขาเอาแฮร์รี่พอตเตอร์เข้าแบบภาคเลยนะ
จริงดิ
จริงดิแล้วก็ไปดูกันป่ะ
เออเอาดิเอาดิ
เฮ้ยชิต้า แม่กับบ้าทำอะไรกันอ่ะ
นั่นดิ
อ๋อประตูรั้วมาแล้ว
เออใช่พี่ชิวป่ะไปดูกัน
ไปดิ เอาแม่ประตูมาแล้วเหรอ
ใช่แม่เพิ่งมาเหรอ
ใช่ลูกเขาเพิ่งมาส่งเมื่อสักพักนี่แหละ
เป็นไงสวยไหม
ใช่สวยไหมพี่ชิว
สวยเปล่าเหรอ อืม งั้นน่ะ
ก็เฉยๆอะ ไม่ตื่นเต้นกันเลยเหรอบ้านเรามีประตูแล้วนะเนี่ย
ใช่ดูเฮียกับพี่ชิวโคตรเฉยอะ
เอ้า ก็แค่ประตูมีอะไรให้ตื่นเต้นนะ
ใช่
เอ้าพวกเราไม่ดีใจกันเลยเหรอ
จะดีใจทำไมแม่ก็แค่ประตูรั้ว
นั่นดิ
เออแล้วแต่เราอ่ะน้ำขิงเอามารวมกับแม่แม่จะได้ไปทิ้ง
ก็แค่ประตูรั้วจะตื่นเต้นเลยนักหนาเนาะชีต้า
นั่นดิตื่นเต้นเลยหนา
พี่ชิวแต่มันมีรีโมทด้วยนะ
มีได้หมดแล้วไงก็เฉยๆอะไปชีต้าเข้าบ้านดีกว่า
ไป
เฮ้ย จ้าเปิดไงอะ
พี่ชิว
เออ จริงด้วย ไป
ไม่รู้สึกตื่นเต้นกันเลยเหรอ
ไปไปลูกไป เอาไปทิ้งกันไป
เฮ้ยชิต้าแต่พี่มานะพี่ไปคุยโทรศัพท์กับเพื่อนแป๊บนึง ดูไปก่อนแล้วกัน โอ้โห บ้านเรามีประตูเขาแล้ว โหดูดิ บ้านมันเริ่มเลยโหแถมสีดำเนี่ยโคตรเท่โอ้
พี่ชิวทำไรอ่ะ
เปล่าไม่ทำไร
แล้วไปยืนทำไมตรงนั้นอ่ะ
ก็พี่จะหาทางออกไงก็เมื่อกี้พี่จะออกไปข้างนอกใช่ปะแต่พี่หาประตูไม่เจอ
ก็นู่นไงประตูเมื่อกี้ก็เปิดแล้วไม่ใช่หรอ
อ๋อ ก็พี่ยังไม่ชินขอบใจมาก
พี่ชิว นู้น
ขอบใจ ไปนะ
อะไรของไม่ชิวอ่ะ
เกือบเสียฟอร์มแล้วไหมล่ะ เฮ้ยไม่อยู่แล้ว โอ้โห โคตรสวย โอ้โหเข้ากับรั้วบ้านเราพอดีเลยเนี่ย โอ้โห เนียนกริบ สวยงาม
เดี๋ยวค่อยมาดูดีกว่า โอ้โห บ้านเรามีประตูรั้วแล้วสแตนเลสสีดำ
เฮ้ยเสียงใครอะ
สวย
เฮ้ย
โอ้ย
เสียงชีต้านี่นะแหมแหม
เท่ จัดอ่ะ
ที่จะได้ทำเป็นฟอร์มไม่สนใจเหมือนเราเลยนะเนี่ยโอ้
โอ้
ชิต้าทำไรอ่ะ
บ้า ไม่ได้ทำไร ฮะมีอะไร
ไม่ได้ทำอะไรแล้วไปยืนทำไมตรงประตูรั้ว
อ๋อ มายืนทำอะไรเหรออ้าวจบไปข้างนอก
ก็ออกไปดินู่นประตูเล็กอยู่นู่น
อ๋อประตูทางนี้เหรอโอ้ยเจ๊ก็ปกติมันไม่ชินน่ะมันไม่มีประตูอ่ะเอองั้นขอบใจมากเจ๊ถ้าไม่ได้เจ๊นะหนูว่าออกไม่ได้แล้วขอบใจมากขอบใจมาก
เดี๋ยว
มีอะไรอ่ะเจ๊
ประตูอยู่ตรงนี้
โอ้ยโทษทีโทษทีลืม ไม่ชินนะ ลืม
อะไรของเขาเนี่ย
โอ้ย เกือบโดนจับได้แล้วเรา อุ้ย มาทำอะไรเนี่ย
ถามได้ ก็มาเหมือนชีต้าไง มาดูประตูเนี่ย โห เมื่อกี้พี่ไดีหมดเลยนะที่พูดกับประตูอ่ะ
อุ้ย ดิ้นเลยเหรอ อายเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่พี่ชิวอะก็ชอบประตูเหมือนกันนะเอ๊เก็บอาการเก็บอาการนี่
ก็ใช่สิต้องรักษาฟอร์มมันหน่อยแต่เขารู้ว่าเห่อะ โห สวยจริง
แม่พี่ชิวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่พี่ชิว ลองรีโมทยังอะ
เออ มันมีรีโมทด้วยนี่นาตั้งแต่เกิดมาพี่ยังไม่เคยเปิดประตูบ้านด้วยรีโมทเลย ชิต้าดู ประตูจงเปิด เป็นไงเป็นไง
โคตรเจ๋งเดี๋ยวพี่ชิวดูนี่นะ ประตู จงหยุด เป็นไงพี่ชิว
โคตรเจ๋งชิต้าอย่างเงี้ยพี่สั่งเปิดปิดทั้งวันเลย
นั่นดิพี่ชิว
ไหนบอกว่าแค่ประตูรั้วไง ไหนบอกว่าเฉยๆไงแล้วเล่นกันทำไมอ่ะ
นั่นดิไหนบอกว่ารีโมทงั้นงั้นไงเราจะเล่นกันทำไมอ่ะกดจนปุ่มจะพังกันอยู่แล้ว
แหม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 ทำเป็นไม่สนใจเล่นกันเฉยกดรีโมทจะพังแล้วมั้งเนี่ย
อะไร ใครเล่นอะไรเปล่า แค่มาดูเฉยๆว่ามันลื่นหรือเปล่าดูได้ว่ามีปัญหาอะไรถ้าไม่มีจะได้บอกแม่ไง พี่ต้าพี่ไปดูหนังต่อละ ฝากด้วย
เอาไปเฉยเลยใครเล่นประตูไม่มีแม่หนูแค่มาเช็คสภาพเฉยๆว่ามันผ่านหรือเปล่าโอเคแม่ผ่านดีเลื่อนปืนเลื่อนปืนหนูไปแล้วแม่ แม่กุญแจฝากด้วยหนูมาเช็คสภาพเฉยผ่านเลื่อนปืนเลื่อนปืน
หนีทำไมเป็นเก็บอาการเนาะแม่เนาะ
นั่นดิชอบเหมือนกันนั่นแหละทำมาเป็นฟอร์ม เด็กสองคนนี้นี่แล้วแอบมาได้กันสองคน
ใช่แม่